สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นคลิปที่ สี่ ของอโยธยาทริปโดยผมสุริยะนะครับ
วัดจักรวรรดิเป็นวัดที่เอ่อไม่ทราบการสร้างที่แน่นอนนะครับ ก็เป็นวัดโบราณซึ่งเอ่อ เจดีย์ที่เราเห็นก็คือเจดีย์ ประธานนะครับ แล้วก็จะมีเจดีย์หลายรอบนะครับ เจดีย์ประธานเป็นลักษณะของเอ่อเจดีย์ ทรงระฆังคว่ำนะครับ วัดกุฎีดาวนะครับ ซึ่งเป็นวัดสำคัญในโซนอโยธยานะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะวัด คือบริเวณวัดเนี่ยนะครับ ก็จะ ใหญ่มหึมามากเลยนะครับ นะครับ ผมกำลังเดินเลียบ ตัว สิ่งก่อสร้าง ตัววัดนะครับ แต่ว่าเราก็มาช้าไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาปิดสี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงเย็นครึ่งนะครับ แต่ว่า อันเนี้ยก็ทำให้พอจะเห็นนะครับ ข้างในค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะ ก็จะมีส่วนของเอ่อ ตัววิหารนะครับ มีเจดีย์นะครับ เจดีย์องค์ใหญ่มากเลยนะ เริ่มเทิ่มเลยนะครับ ตรงนั้นนะฮะ ลักษณะหน้าต่างและลักษณะ ตัวอาคารเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นยุคสมัยพระนารายณ์นะครับ ประตูด้านหน้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของเอ่ออาจจะเป็น เป็นพระอุโบสถหน้าต่างนะครับ ที่เป็นลักษณะของอยุธยาตอนกลางและตอนปลายนะครับ มีลักษณะสูงๆแล้วก็ ตัวฐานเนี่ยตบท้องเหมือนโค้งๆสำเภานะครับ ด้านหลังถัดไปเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับ ซึ่งเสียดายว่าตอนนี้เกินเวลาเลยเข้าไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าหักลงนะฮะ คือข้างในก็จะมีเอ่อ detail อะไรเยอะแยะมากมาย
สิ่งที่เห็นข้างหน้านี่ก็จะเป็นพระอุโบสถของวัดกุฎีดาวนั่นเองครับ เมื่อเดินลัดเลาะมาถึงบริเวณด้านหลังของวัดกุฎีดาวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งก่อสร้างอันนี้เราเรียกมันว่าวิหารนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังขององค์พระเจดีย์ประธานองค์ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับว่าพื้นที่เนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับ ผมว่าถ้าลองหลับตานึกถึงในสมัยโบราณนะครับ วัดกุฎีดาวเนี่ยน่าจะงดงามอลังการน่าดูน่าชมเลยครับ
เราเรามาดูส่วนข้างนอกที่เขาไม่ได้ปิดนะครับ ก็จะเป็นตำหนักกามาเลียนนะครับ ตำหนักกามาเลียนคือตรงนี้นะครับ ก็มีลักษณะสำคัญนะครับ เป็น อาคารสองชั้นนะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็ได้รับอิทธิพล สถาปัตยกรรมมาจากตะวันตกนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าต่างเห็นไหมฮะมีหน้าต่างคล้ายๆกับ ฝรั่งนะครับ หน้าต่างสถาปัตยกรรมตะวันตกค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นอาคารใหญ่สองชั้น นะครับ ก็เป็นช่วงพระนารายณ์นะครับ หรือว่าหลังจากช่วงพระนารายณ์ นะครับ ก็จะมีการสร้างลักษณะ สถาปัตยกรรมแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็มีความใหญ่โตมโหฬารนะครับ
เท่าที่ดูและคาดคะเนด้วยสายตาของผมเองนะครับ ผมว่าอาคารกัมมาเลียนเนี่ยนะครับ มีขนาดใหญ่โตเลยทีเดียว ถ้าเรานึกถึงตอนที่อดีตที่ยังสมบูรณ์ ผมว่าอาคารแห่งเนี้ยอลังการทีเดียวเลยครับ
ภายในตัวอาคารนะครับก็มีความใหญ่โตมากนะครับ เจาะช่องหน้าต่างนะครับจำนวนมากนะครับหนึ่งก็คือในเรื่องช่วยในเรื่องของแสงแล้วก็การระบายอากาศนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นลักษณะของการทำเป็นสองชั้นนะครับ มีตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือชั้นล่างนะครับ ส่วนหน้าต่างก็ชั้นบนก็จะเป็นส่วนของชั้นบนนะครับ แต่เมื่อเหลือแต่โครงที่เป็นแบบนี้เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ดูใหญ่อลังการเลยนะครับ ก็จะเป็น เนี่ยก็มีการบูรณะที่จะทำให้เราเห็นภาพเท่าที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับของความเป็นโบราณสถานนะฮะ
เท่าที่ได้ไปหลายวัดหลายโบราณสถานใน trip นี้นะครับทำให้ผมคิดว่า ซากอดีตที่เป็นโบราณสถานเหล่านี้ มันได้ให้อะไรกับเรามากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะให้คิดเรื่องความเจริญรุ่งเรือง การดำรงอยู่และการเสื่อมสลายไป ไม่ต่างกับชีวิตของคนเราละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ